ผมกำลังนั่งอยู่กับดีไซเนอร์ที่งานชุกงานฮอตอีกคนหนึ่งของประเทศไทย
โอ้โหครับผมสวัสดีครับ ชื่อ X นะครับ จาก Wizards of Learning ครับ ก็ Wizards of Learning ก็เป็นสตูดิโอที่รับออกแบบบอร์ดเกม
อืม
แล้วก็ทำเกมของตัวเองออกมาให้แบบว่าเหมือนกับ explore วิธีการเล่นต่างๆ ที่น่าสนใจอะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี
ถ้า
Pizza Master
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วอยู่ข้างหลัง
ครับ
กับว่าตอนนี้ที่ทำขายอยู่ก็จะเป็น Last Hand Standing ที่ขายตามร้านทั่วไปบีทู
อ่า
เอส อะไรต่างๆร้านบอร์ดเกมครับ
เห็นในพี ทูเอสด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมนอกจากเกมที่อันนี้เป็น product ของ Wizards of Learning แล้วก็ยังมีอีกหลายเกมที่เราออกแบบให้กับองค์กรต่างๆ
อ๋อใช่ครับ ก็จะมีแบบที่เป็นรับรับออกแบบรับบริการออกแบบตามโจทย์แล้วกัน
อ่า
เพราะว่าก็จะมีแบบว่าสมมติอยากจะสื่อสารเรื่องกระบวนการยุติธรรมทำยังไงให้เด็กเล่นได้สนุกด้วย
อืมอืม อืม
อ่ะก็ทำเป็นทำเป็นบอร์ดเกมดีกว่าทำเป็นเกมยังไงที่จะพูดเรื่องการเสียภาษี
อ่า อืมอืมอืม
มันทำไงให้สนุกเสียภาษีวุ่นวายจังอ่ะทำเป็นเกมยังไงให้มันสนุกอะไรเงี้ยครับผมก็รับออกแบบตรงนี้ด้วยครับผม
อ่า อืม นั่นแหละพี่ถึงบอกไงว่าพี่ไม่ได้พูดเกินเลยไปเลยว่าผู้ชายคนนี้ งานชุกงานเยอะที่สุด <laughs> เป็นเป็นนักออกแบบที่งานเยอะมากๆไม่รู้ว่ากินนอนยังไงนะครับถึงทำงานเยอะขนาดนี้แล้วทำไมถึงต้องเป็นสามเกมนี้ครับ
สามเกมนี้
เออมันเกิดมาได้ยังไงสามเกมนี้
อ๋อ มันเป็นซีรีส์เกม ถ้าเป็น gateway อะบอร์ดเกมมันจะมี gateway ก็คือแบบเกมแรก
อ่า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 
ๆ ที่เรารู้จักใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็น gateway สำหรับคนกลุ่ม target ใหม่ๆเช่น
อืม
อย่างเช่นนี้เลยดีกว่า ผมยกตัวอย่างทีละเกม
ทีละเกมเนาะ
เดี๋ยวนี้ลบไปก่อน
อ่า
อ่ะอย่างเช่นเกมแมวนี่ก่อน
เกมแมว
เกมแมวก็ชัดมากครับ
หลอกคนรักแมว
ผม ถูกต้องเลย
ทาสแมวทั้งหลาย
ทาสแมว ทาสแมวจงฟังครับ
อ่าทาสแมวจงฟังครับผม
ครับผม ผมออกแบบ Box of Cat มาเนี่ย เพื่อที่แบบว่า
อ่า
support คนที่รักแมว
อ่า
โดยที่ว่าพฤติกรรมต่างๆของแมว
อ่า
หยิบออกมา เช่น แมวเนี่ยมันชอบทำของตกแตก
อืม
เรียกว่าไอซ่า
อ่า
ไอซ่าเนี่ยมันจะไปทำของที่บ้านคนอื่นแตก
อ่า
เราก็ต้องทิ้งการ์ดอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็จะเป็นเกมที่เล่นกับพฤติกรรมแมวครับ มีแมวกินจุ มีแมวตัวยาวมีแมวที่แบบว่าแมวไหลไปบ้านคนอื่นอะไรอย่างนี้
อ่า ไอแมวที่เราเห็นเห็นอยู่ตามบ้านเราตามของเพื่อนบ้านเราหรือของเราที่เราเลี้ยงเองมันจะมีพฤติกรรมแบบนี้แหละ
ใช่
อ่า
หยิบมาแล้วก็ทำเป็นเกมแล้วให้มาลองเล่นแบบง่ายๆ
อ่า
ถ้าเทียบกันอาจจะมามองว่ารูปแบบการเล่นมันจะคล้ายๆกับพวก Wingspan ที่แบบว่าเราเซตของข้างหน้าเราแล้วมันจะเกิดมาเป็นแบบ action ยังไงบ้างแต่
อ่าอ่าอ่า อ่า
Wingspan อ่ะผมว่ามันยากไป
อ่า
ถ้าจะเริ่มเล่นมาเริ่ม Box of Cat ก่อนดีกว่าครับผม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเกมแบบ ทาสแมวน่าจะชอบ
ทาสแมวทาสแมวน่าจะชอบแล้วสีนี่ เลือกได้แบบ ใช่เลย นะเป็นละมุนละมุนแนวแนวแบบพาสเทลหน่อยอ่า
ละมุนใช่ไหม ละมุน อ่าครับผม
คนเห็นเห็นก็แบบ love และ love และแค่เห็นรูปแบบเห็นรูปทรงเห็นสีก็ love ใช
อ่ะ ไม่ต้องเป็นทาสแมวก็ชอบได้นะค่รับ
ใช่อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับแมวมันจะมีเรื่องไหนอีกที่มันใกล้ตัวเราอีกไหม
<laughs> ครับผม อ่านี่ครับ ถัดมา Lizzie Tozy ครับ เกมเนี้ย เกมนี้ผมจะเน้นว่าเป็นพวก ครอบครัวแล้วกัน
อ่า
เริ่มเล่นง่ายๆ คือเคยมีปัญหาในการว่าเราอะเล่นบอร์ดเกม แต่จะไปสอนคนในครอบครัวเล่น
อืม
แล้วรู้สึกว่าเกมแต่ละเกมที่มีอ่ะมันยากเกินไป
อ่า
แม้แต่ Splendor ก็อธิบายค่อนข้างยาก
อ่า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 
ทำยังไงให้อธิบายง่ายๆ โดยที่สุดไม่ติดขัด จะไปชวนเล่นป๊อกเด้งก็รู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยมาเออผมก็เลยคิด mechanic ที่แบบ mechanic ที่มันตัวแทนของทุกอย่างคือเกมจับคู่
อ่า
เกมจับคู่นี่แทบจะแบบเป็น memory game คลาสสิก
simple ทุกคนทุกคนรู้เล่นเป็น
ทุกคนเล่นเป็น แต่ทำไงให้เกมจับคู่มันไม่ธรรมดา
อืม
ผมก็เลยทำเป็นเกมขนมปังปิ้ง
อ่าอ่า
จับคู่หน้าขนมปัง แต่ว่าเรามาปิ้งขนมปังเนี่ย เราจับคู่ขนมปังเย็นๆไม่ได้ เราต้องใส่ไฟให้มันนิดหน่อยให้มันร้อนหน่อยนึง
อืม อ่าเป็นการเล่นเกมนี้คุณจะได้ใส่ไฟด้วย
ใส่ไฟใส่ไฟขนมปังครับปิ้งขนมปังปิ้งขนมปัง
อ๋อใส่ขนมปังอ๋อ
ให้ขนมปังมันร้อนแล้วก็เราถึงจะหยิบขนมปังนั้นได้
อ่า
จะมี trick เล็กหน่อยว่าสมมติได้ยิ่งมีขนมขนมปังยิ่งร้อน
อืม
ร้อนเกินก็จะไหม้
อืม
และที่สำคัญผมเคยเจอประสบการณ์ครับ ในเครื่องปิ้งขนมปังผม
ทำไมอ่ะ
มันมีจิ้งจก
อุ้ย
แอบอยู่ในนั้น ผมตกใจมากเลย เลยหยิบมาใส่ในเกมนี้ด้วย
เอามาใส่ในเกมนี้ด้วย
อ่ามีจิ้งจกแอบอยู่ในการตอนปิ้งขนมปังครับ แต่เป็นจิ้งจกน่ารักน่ารักมีเป็นอ๋อหน้าอ่าเราแอบจิ้งจกไว้ไม่ให้เห็นอ่า
อ๋อ อ๋อ อ่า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 
ก็จะเป็นแบบว่าจิ้งจกเวลาเราเปิดมาตกใจจิ้งจกแอบหนีไปที่ขนมปังอื่นๆทำให้ปกติไอ้
อ่า
memory game เนี่ยมันต้องจำใช่ไหมแต่เนี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
มันจะมีสลับการ์ดบ้าง
อ่า
ทำให้เป็นสีสันนิดหน่อย
อ่า
พ่อแม่เล่นได้ครับผม confirm แล้วแล้วเด็กๆก็เล่นได้เล่นได้แบบเป็น range ที่กว้างมากครับผม
เล่นในครอบครัวได้ อ่า ครับผมและสีก็มาใน turn มาในมาในแนวเดียวกันเหมือนเป็นเซตเหมือนกันเนาะ
อ่า ใช่อันนี้จะเป็นสีสีน้ำครับ
โอเค ครับผม
และอันนี้
สีแดงนี่คืออะไรอ่ะดูร้อนแรง
อ๋ออันนี้ demo ข้างหน้าเลยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังแปะ demo อยู่เลยอ่ะ
แกะแกะก่อนแกะก่อนเขินเขินเขินอ่ะไม่ต้องแกะแล้วรู้เห็นเห็นหมดแล้ว
<laughs> รู้เลยแล้วเห็นแล้ว
Secret Lover ก็เป็นเกมแล้วส่วนใหญ่ร้านบอร์ดเกมอาจจะเปิดข้างๆกับมหาลัย
อ่า
แล้วก็จะเจอว่าจะชวนสาวเข้ามาเล่นเกมคนที่ชอบ
แทนที่จะไปเดทด้วยวิธีการอื่นๆลองชวนสาวมาเดทด้วยการเล่นบอร์ดเกมไหม
อ่า ใช่แล้วทำยังไงเนี่ยที่จะให้บรรยากาศการเล่นบอร์ดเกมมันได้แบบเขาเรียกได้ได้เหมือนแบบจีบกันได้แบบง้อได้อ้อนกัน
อ่า อ่า
เออทำให้เรารู้จักอีกคนนึงมากขึ้นผมก็เลยออกแบบเกมปกติเกมพอชวนเข้าไปเล่นปุ๊บมันจะเป็นเกมบัฟ
อืม อ่า
แต่ว่าเกมบัฟเล่นมาแล้วโกรธกันแต่ทำไงแบบผมก็เลยเรียกว่านี้เป็นบัฟสายขาว
อ่า อ่าอ่า อ่า
บัฟสายขาวคือแบบเป็นการ อ้อนๆกันขอร้องกันเป็นแบบ
อ่า
positive
อ่า
อ่าใครที่อ้อนเก่งก็จะได้รับหัวใจจากคนที่เราต้องการไปยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่เราแอบชอบซึ่งในเกมมันจะมีการ์ดแอบชอบอยู่
อืม อ่า
Secret Lover ครับการ์ดแอบชอบแล้วก็ปิดไว้ถ้าเขาเป็นคนที่เราแอบชอบเราต้องอ้อนเอาหัวใจเข้ามายิ่งได้หัวใจคนนั้นมาปุ๊บแต้มเรายิ่งเยอะ
อ่า อ่า คุณเคยแอบชอบใครหรือเปล่า
มาชวนเล่นบอร์ดเกมอันนี้สิครับ
เออ เอ
นี่เนี่ยครับก็อันนี้เป็น
อ
Secret Lover ครับ
อันเนี้ยนอกจากน่าสนุกเล่นง่ายอธิบายง่ายเล่นในครอบครัวได้เล่นกับเพื่อนๆได้สนุกแล้วพี่สนใจอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแพคเกจจิ้ง
ครับ อ๋อ
เออมันดูแบบว่าทุกคนสามารถ ทุกคนสามารถมีแบบนี้ได้อะทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ อันนี้คืออันอันนี้คือพร้อมจำหน่ายหรือว่าอันนี้เป็น
อันนี้พร้อมจำหน่ายครับ
พร้อมจำหน่ายเป็นดีไซน์นี้เลย
ใช่ดีไซน์นี้เลย
เนี่ยมันมันแตกต่างแล้วมันก็ดูแบบมันเข้ากับเกมดี อันนี้ไอเดียมันเกิดจากอะไรครับน้องเอก
มันเป็นช่วง ประมาณแบบ ตั้งแต่ตอนต้นปีแล้ว จริงๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเอ็กทำเอ็กต้องการทำแบบยี่สิบสี่
อืม
craft board ครับ
อืม
ยี่สิบสี่ craft board เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเราจะทำไงก็ได้ที่อยากจะทำเกมแบบเป็นงานฝีมือ
อ่า
ที่ ที่สามารถที่แบบคนทำเกมอ่ะสามารถที่ทำมีมีรูปแบบแบบหนึ่งอ่ะที่สามารถทำเกมขายได้แล้วมันดูโอเค
อ่า อ่า
ตอนแรกผมก็ไปเจองานที่ไต้หวันเขาทำเกมแบบขายในราคาร้อยกว่าบาทเองแต่ว่านะเขาจะใส่ถุงซิปล็อกทำเป็นแบบมีแต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่มันดู
อืม อ่า packaging ไม่สวยแหละ
อ่าไม่สวย
คือคือเน้นซื้อไปแล้วเล่นได้เลยแต่ว่าถ้า
ใช่
ขายมันอาจจะแบบดูไอ้นั่นหน่อย
ที่ ที่นู่นอ่ะถ้าสมมติว่าคนคนเล่นเกมเยอะเขาก็จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงพวกนี้แล้ว
อืม อ่า
แต่ถ้าในตลาดเนี่ยของไทยเงี้ยเอ้ยทำไงให้มันดูน่ารักน่าเข้ามาหาหน่อย
อ่าอ่าเออเออเออ
อ่ะแต่วิธีที่จะอยากเข้ามาหาแต่ดูง่ายๆทำยังไงได้บ้างตอนแรกผมก็ไปแบบลองทำโครงสร้างกล่องมาห่อเอง
อ่า อ่า อืมอืม
ทำไปทำมาโอ้โหกว่าจะได้หนึ่งกล่อง
อืม
ใช้เวลาเยอะเหมือนกันก็เลยลองหาวิธีว่ามันมีพวกกล่องขนม
อืม อ่า
เราไปสั่งกล่องขนมมาแล้วก็ใส่ เกมเข้าไป
อ่า
ตัดมาปุ๊บแล้วก็มาพันกระดาษซะหน่อยมันก็ดูโอเคแล้ว
อ่า อ่า
ก็จริงๆอยากจะเชิญชวนนักออกแบบคนอื่นๆด้วยซ้ำว่า
อ่านี่น่าสนใจ
แบบเนี่ยผมพยายาม explore วิธีการซึ่งถ้าใครชอบวิธีนี้แล้วมันดูน่าสนใจต่อยอดไปได้เลยนะครับไม่ได้แบบว่าต้องแบบเฮ้ยอันนี้มันเป็นของ
อืม อืม
Wizards of Learning ทำแล้วแบบไม่อยากทำตาม
อ่า
ผมผมไม่ได้ถือว่าแบบนี่คือไอเดียของ Wizard หรอกแต่ว่า
อ่า
ถ้ามันทำออกมาแล้วมันขายได้แล้วมัน work เห็นว่าชอบทำเลยแล้ว
เออ อ่าอ่า
มันง่ายมากเลยเพราะสั่งกล่องมา Shopee ก็สั่งได้
ครับ
กระดาษตรงนี้ตัดตรงๆเองกรีดคัตเตอร์นิดเดียวพันนิดหน่อยให้มันสวยๆ
อืม อืมอืมอืม
โอเคแล้วครับประมาณนี้ครับ
อืม แล้วไฮไลท์เลย ต้องเป็นอันนี้แหละมั้ง
อ่า
อ่า อันนี้เป็นยังไง มันไฮไลท์ยังไงน้องเอ็ก
อันนี้เกมเก่าครับเกมเก่าแต่ว่าปรับฉบับปรับปรุงใหม่
อ่า อ่า
ก็ Pizza Master เมื่อ สองปีแล้วมั้ง
ครับ
อ่าสองปีที่แล้วก็คือทำออกมาขาย
อืม
ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็เหมือนกับว่าได้รับอ๋อใช่เราได้รับรางวัลด้วยนะ รางวัล Thailand Board Game Award
อ่า
ของ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เลยจากเวอร์ชันนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากไปต่อกับมัน
อืม
มันยังมีจุดบางจุดที่มันสนุกได้มากกว่านี้
อืม
แต่มันใช้เวลานานหน่อยกว่าจะคิดออก
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งพอรอบนี้เราก็เลยเจอว่าเรามาปรับปรุงให้มันเล่นง่ายขึ้นอย่างแรกคือแก้จุดอ่อน
อ่า อ่า
เล่นง่ายขึ้นเพราะตอนแรกอะ Pizza Master ครับมันเกมอะถ้า อธิบายให้คนเข้าใจมันมีหลาย step มาก
อืมอืม
ผมก็เลยปรับใหม่ไอ้ตัวเนี้ยเราก็เลยปรับวิธีเล่นวิธีสอนให้มันง่ายขึ้น
อ่า
วิธีสอนให้ง่ายขึ้นก็คือเดี๋ยว player board เดี๋ยวของจริงมันจะเป็นแข็งๆกว่านี้นะอันนี้คือตัว
ครับ
demo ครับ
อ่า
ปกติเนี่ยตอนแรกที่ผมทำผมเป็นเขียนเลย
อืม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 จะเป็นแบบ
เวอร์ชันแรกแต่เนี้ย
ข้อเป็นข้อข้อ
ใช่ อันนี้ผมทำเป็น
อ่า
symbol แทน
อ่า
ตอนแรก พออย่างเงี้ยปุ๊บอธิบายไม่ยากเลยบอก
อ่า
เกมแบ่งเป็น สาม ช่วง
อืม
ช่วงแรกเริ่มวัน
อืม
เริ่มวันก็คือหยิบออเดอร์แล้วก็ไปช้อปปิ้ง
อืม อ่า
ช่วงที่ สองทำพิซซ่าทำพิซซ่าทำอะไร เก็บวัตถุดิบแล้วก็แลก
อ่า
แลกออเดอร์เป็นไอ้แลกวัตถุดิบเป็นออเดอร์ที่เราทำช่วงที่
อ่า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 
สาม จบก็คือจบวัน
โอเค
จบวันก็คือคิดแต้มหักลบแล้วก็เดินสกอร์จบแล้ว
อ่าอ่า ตามนั้นเลย
ใช่คือตอนนี้
เหมือนมันเหมือนมันจะ clean ขึ้น lean ขึ้น
ใช่
คนทั่วไปน่าจะเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่ครับ ก็พยายามอยากคืออันเนี้ย
อ๋อ
จุดประสงค์ผมก็คือว่า
ความตั้งใจของมันคืออะไรตอนนี้
ตอนแรกพอเราทำเกมออกมา เราแบบก็อยากให้เกมเนี้ยมันขายได้
อืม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 
กว้างๆ กระจายกระจายได้ดี พอพอเราเจอจุดอ่อนว่ามันอธิบายยากไอ้เนี้ยคือเราต้องแก้เลย
อืม
แล้ว Stronghold เขาก็ช่วย support เรื่องเรื่องว่าเฮ้ยไปทำ test กับคนที่แบบลูกค้าที่มือใหม่ที่ไม่เข้าใจหรือว่า
ครับครับ
จี เอ็ม ก็จะช่วยมาอธิบาย
อ่า
ก็เลยได้มาเป็นแบบ system ที่มันค่อนข้างอธิบายง่ายขึ้น
อ๋อ
แต่เรายังไม่ทิ้งนะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน Trainee Mode
ครับ
จะเขียนไว้ตรงนี้
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าคนที่ชอบ Pizza Master แบบเก่าชอบความท้าทายเล่นแบบซับซ้อนหน่อยยากๆอะไรเงี้ยไม่ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วดิ
ไม่ได้ครับนี่ครับเรามีด้านหลังการ์ด
อ๋อยังอยู่
อ่านี่คือเป็นแบบ master mode เลยรอบแรกมันเป็นแค่หน้าเดียว
พวกชอบแนวแบบคิดเยอะๆวางแผนซับซ้อนหน่อยก็ยังอยู่โอเค
ใช่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ แล้วเราไม่ได้ทิ้งกลุ่มนี้ครับ เพราะว่าเราเพิ่ม เพิ่มโมดูลใหม่ครับ เรียกว่าโมดูลเครื่องปรุง
อ่า
โมดูลเครื่องปรุงจริงๆมีนี่ครับ
อ๋อเป็นไทยแข่งอย่างนี้เหรอ
อ่าเป็น tile เป็น tile แข็ง
อ่า
เป็นออริกาโนกับ ketchup
อ่า
อันนี้ไม่มีในเวอร์ชันก่อน
ครับ
ออริกาโนกินกับพิซซ่าทำให้พิซซ่าอร่อยขึ้น
อ่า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 
ketchup กินกับ side dish ทำให้ side dish อร่อยขึ้น
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หยิบวัตถุดิบ เรามาหยิบออริกาโน
อืม อ่า
พิซซ่าที่เราทำรอบนั้นจะบวกหนึ่งแต้มทุกถาด
อ่า
อ่าต้องชั่งใจแล้วจะหยิบอะไรดี
โอเค
ส่วนนี้ side dish ครับ side dish ทุกอันบวกสองแต้ม บวกสองแต้มนี่คือแบบ
อืม ก็โหดอยู่นะ
อ่าโหดมากบอกเลยตัวนี้โหดมากเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นตัดสินใจดีๆ
เออ อ่า
วัตถุดิบทุกอันมีค่า แต่อันนี้ก็มีค่าเหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าหยิบมาแล้วไม่ใช้
ครับ
พลิกด้านหลังเป็นเก็บของรอบถัดไปได้
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบโมดูลที่เพิ่มขึ้นมาครับ
โอเคอันนี้ก็คือตอบโจทย์ทั้งผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็สาย board gamer ที่ยังชอบความแบบ
อ่าที่ยัง ตัดกันนิดๆ
ตัดกันนิด นะแล้วก็แบบว่าก็โหดร้ายกับเพื่อนอยู่ เอออันนี้มีโอกาสจะได้เล่นเมื่อไหร่ครับพอจะรู้ไทม์ไลน์มันไหมในการผลิต
ครับผม เดี๋ยวจะมี อ๋อ ถ้าผลิตเนี่ยกำลัง refine ไอ refine ไอ rulebook อยู่ครับ
อ๋อ
จริงๆ อยากพยายามให้ทันพยายามต้นปีหน้า
ครับ
แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตกับทาง Stronghold อยู่ดี
โอเคมีอะไรส่งท้ายไหม
ฝากฝากด้วยครับ
อยากให้ติดตามยังไงได้บ้าง
ก็ จริงๆ ก็ติดตามผลงานของ Wizards of Learning ได้ทางเพจของ Wizard ได้ครับ
ครับฝากด้วยครับกับ Wizards of Learning ครับขอบคุณครับ
อ่าครับ ครับผม สวัสดีครับ
เย้ กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ